สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการกรองข่าวเล่าสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกากับสิบสี่นาทีนะครับวันนี้เลขดีนะครับ
ค่ะ
คุณลุงเพชรเซเบ้คุณปูนาและผมสำราญรอดเพชรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณน้องปูนานะครับ
ค่ะ
หนังสือเมื่อกี้รานอริ ราชไพ่
ใช่ค่ะ
นะฮะเลื่อมละ
ก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ที่มาพร้อมกับเสื้อสำหรับ หนึ่งพัน สายแรกใช่ไหมคะคุณไทย
อ่า
อันนี้ก็จะได้ไปด้วยนะคะ ก็ราคาตามที่แจ้งไปในโฆษณาเมื่อสักครู่นี้เลย
นี่แสดงว่าจำไม่ได้
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช่เลย
เอ้ยสองพัน อะไรนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทเออ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รวมค่าส่ง
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมนะที่กำลังจะพูดเนี่ยคือช่วยกันอุดหนุน
<laughs> ค่ะ อืม
แต่อย่างที่เคยเรียนไปแล้วสองครั้งนะครับนี่พูดแล้วสองครั้งจำได้พูดแล้วทำนะผมนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยแต่ว่าพูดแล้วทำ
ค่ะ อืม
คือจะ บรรณาการอภินันทนาการให้กับท่านผู้ชมรายการนี้หนึ่งเล่ม
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ผมจะแจกพอหนังสือมาผมซื้อปุ๊บ นะแต่เสื้อผมเอานะ
อ๋อ ขอเก็บเสื้อไว้
แต่ว่าหนังสือนี่ผมจะให้ท่านผู้ชม ให้คุณปูนาเนี่ยไปแรนดอมไปสุ่ม จากคนที่เนี่ยโพสต์มา
อืม
ของเราแต่ละวัน
เอาแบบนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะขอขอลองไปคุยกับคุณต้อยสุริยันว่า
ฮะ
ขอเสื้อเพิ่มสักตัวหนึ่งได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองดูแล้วกันว่าเสื้อเนี่ยถ้าซื้อแยกตัวละเท่าไหร่
เอา คือเสื้อได้ผมเอาผมให้เสื้อก็ได้เอา ผมไม่เอาหรอก
<laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
<coughs> ผมกลัวว่ามันจะยุ่งยากเท่านั้นแหละโอเคเสื้อด้วยเอาให้ครบเซตไปเลย
อ่า อ่าขอเป็นสองรางวัลได้ไหมอ่ะอ่าหนังสือรางวัลหนึ่งเสื้อรางวัลหนึ่ง
อืม เขาอยากได้คู่
อย่าได้คู่
อย่าไปแตกอีกนะ
<laughs>
เพราะโชคดีจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ
อ่าได้ค่ะ
ผมก็จะทุ่มทุนสร้างนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพรรคไหนนะครับ เพราะไม่ได้ลงเลือกตั้งด้วยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าแจกหนังสือแบบนี้นี่เอาผิดได้นะคุณปูนา
อืมแต่
ยกเว้นถ้ายุบสภานะ
ค่ะ
มันจะล้างความผิดผมไปเลย นี่นักการเมืองที่เขาชอบตอนนี้เขา
อืม
ไปไหนไปงานศพเขาก็ไม่สนแล้วตอนนี้เขาแจกกันสะบัดเพราะว่า
อืม
พอ
เดี๋ยวจะยุบสภา
พอยุบสภาปั๊บ ไอ้กฎร้อยเก้าสิบวันร้อยแปดสิบวันที่ว่าน่ะนะ มันจะล้างไปเลย
อืม
มันจะนับหนึ่งกันใหม่ตอนมีพรด ย่อมาจากพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
ค่ะ
ยุบสภานะครับ ดูปกวันนี้ไปกันเร็วๆนะเรื่องแรกไม่อยู่บนปกแต่ให้ดูปกก่อน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้การเมืองเต็มเต็มจอนะครับ นี่แหละครับ แลนสไลด์ล่มส้มแดงคือ ต้านเพื่อไทย
อืม
มีทั้งส้มทั้งแดงนะแต่สองคนนี่ไม่เกี่ยวนะข้างล่างเนี่ยนะ
ล่าสุดไม่เกี่ยวค่ะ
คุณลุงเพชรแซ่เบ้เนี่ยน้ำเงินสำราญเนี่ยเสื้อสีเทา นะทุนจีนสีเทา
อืม
อาจจะวิเคราะห์เพราะมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งนะยิ่งเปิดตัวผู้สมัครมันจะมีอะไรแปลกๆมากเลยนะครับ
อืม
นี่แหละครับแล้วก็ต่อสู้กันห้ำหั่นกันนี่เท็จบ้างจริงบ้าง
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นกระแสหลักอันหนึ่งนะครับ อาจจะส่งผลถึงขั้นว่าแลนด์สไลด์ล่มก็ได้ พรรคเพื่อไทยอย่าได้ประมาทโปรดติดตามรายการนี้
อืม
แต่ก่อนอื่นนะครับไปดูเรื่องให้มันสะเด็ดน้ำอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ที่คุณปุณากับผมได้พูดเอาไว้เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็สดๆร้อนๆนะครับ เราเข้ารายการนี่ เขาก็มีคำสั่ง สับเปลี่ยนหน้าที่กันพอดีก็คือที่เรียกว่าย้ายฟ้าผ่า
อืม ใช่ค่ะ
อธิบดีกรม DSI
อืมคุณ
กรมสอบสวนคดี พิเศษ
ค่ะ
หรือ DSI สังกัดกระทรวงยุติธรรม นะครับ
ค่ะ ก็คือคุณไตรยฤทธิ์นะคะ เตมหิวงศ์นั่นเอง ที่ก็ถูกย้ายนะคะ จาก DSI ไปอยู่ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
อันนี้แหละครับนี่คือคำสั่งเมื่อวานนี้นะครับ คำสั่งไม่มีคำว่าย้ายนะครับเป็นแค่คำสั่งกระทรวงยุติธรรม
อืม
ยังอยู่ไหมคำสั่งอันนี้แหละครับก็คือให้ไปปฏิบัติหน้าที่
ใช่
สลับกันเท่านั้นแหละคุณปูนา
ค่ะ
ให้อธิบดีกรม DSI เนี่ยนะคุณหมอไตรยสิทธิ์เตมหิวงศ์นะ
ค่ะ
ไปอะไร ไปทำหน้าที่ไปที่อยู่ที่สำนักนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาราชการแทน ตำแหน่งอะไรผู้อำนวยการสำนักนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งหลายคนก็มองว่าจากอธิบดีไปเป็น
อ่า อันนี้แหละ
ผู้อำนวยการ
อันนี้คือลดชั้นอะว่ากันตรงๆกันนะคือศักดิ์ศรีอะทีนี้ให้สลับกับใคร
อืม ก็คือทางด้านของคุณสุริยะนะคะสิงหะ
สุริยา
ส-สุริยาสิงหกมลนะคะ
พันตำรวจตรีอืม
อ่า เป็นจากตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปรักษาการนะคะ ตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
คือสลับที่นั่งกันเลยนะแต่ว่านั่นแหละครับคุณสุริยาซึ่งกาลครั้งหนึ่งเคยเป็นรองอธิบดีกรม DSI นะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมจำได้ง่ายๆเลยตอนไปล้อม อยู่ที่โน่นน่ะ จานบินสำนักจานบินน่ะคุณปูนา
อืม
ท่านนี้แหละคุณสุริยาเนี่ยถ้าจำกันได้นะ
ค่ะ
ไปปฏิบัติการอยู่แต่ว่าพอมาถึงจังหวัดหนึ่งท่านก็ถูก โยกไปอยู่ตรงนี้นะวันนี้ได้กลับมามาแล้วเห็นว่าวันนี้บ่ายนี้ตั้งแต่สายๆแล้วมั้ง
ค่ะ
ประชุมงานเลยฟิตจัดเลย
อืม
<coughs> ก็มาดูกันนะครับเมื่อวานนี่ถ้าตามไปดูสักเล็กน้อยนะครับ คือ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ คุณไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์นะฮะ ให้สัมภาษณ์นะครับ เมื่อวานนักข่าวก็ตามหาตัวกันจ้าละวัน แต่ไม่พบตัวท่านนะครับไปพบอีกทีท่านไปปรากฏ นะบอกว่าไปพบทีมงานทำเนียบ ของ นายกรัฐมนตรี แล้วก็ให้สัมภาษณ์ บางสำนักนะครับ บอกว่าการที่ย้ายการที่ถูก โยกไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ เป็นการเสนอ ย้ายตัวเองคุณปูนา
อ
ความหมายคืออย่างนั้นนะครับจริงๆเราลืมปิ้นข่าวมาอ่านนะแต่ว่าความหมายอันนี้ถูกต้องทุกประการนี้ผมการันตีผมอ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะก็คือท่านบอกว่า
ืม ค่ะ ค่ะ
เป็นการเสนอย้าย การทำหน้าที่ใหม่ของตัวเองเท่านั้นแหละเพื่อความสบายใจ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ว่านั่นแหละครับ ในวงการข่าวเขาก็บอกว่านี่เป็นการ ย้ายฟ้าผ่า โดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอันจบภารกิจของท่าน คุณหมอนี่แหละครับคุณหมอไตรยฤทธิ์นะส่วนอนาคต จะรักษาราชการแทนกันแค่ไหนนานเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องที่จะต้องตามไปดู แล้วสุดท้ายคือมันมันจะคาอยู่ตำแหน่งรักษาราชการแทนอย่างนี้เฉยๆไม่ได้ มันต้องมีจุดจบมันต้องมีจุดที่ ได้เริ่มต้นกันใหม่ ทีนี้โดยรวมๆแล้วนะครับคดีของ คดีที่เชื่อว่าเป็นฟางเส้นสุดท้าย ประการหนึ่งนะก็คือคดีรีด ส่วยรีดสินบน ทุนจีนสีเทาวันก่อนนู้นแหละครับคุณบูนาใช่ไหม
ค่ะ
DSI ห้าคน นครบาลหนึ่งเก้าหนึ่งนี่เก้าคนแล้วก็มีสรพ อีกหนึ่งคน กับล่ามอีกหนึ่งคนโดนตั้งข้อหากันไปหมดแล้วเรียบร้อย นะดูรายชื่อก็ได้
อืมมีด้วยนะคะ
เป็นรายชื่อผู้ต้องหานะครับ
ค่ะก็มีทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่
ก่อนที่เราจะเล่าให้ฟังว่าชื่อคนเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ดี เอสไอ
DSI เนี่ยนะมีที่มาที่ไปอย่างไร
อืม
เอาดูรายชื่อผู้ต้องหากันก่อน คนเหล่านี้เขายังเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับท่านผู้ชม นะ แต่แน่นอนแหละครับ ก็ข้อหานั้นก็ร้ายแรง พอสมควรทีเดียว
ใช่ค่ะ
ดู DSI ห้าคน หนึ่ง
ค่ะก็ท่านแรกนะคะ
อ่า
อ่าคุณ คุณกฤษนะคุณตินคุณตินนะคะคุณตินพิชิตกุญชรนะคะแล้วก็คนที่สองค่ะอ่ะ
คุณติน อืม
เดี๋ยวไปดูตำแหน่งด้วยละกันคุณผู้ชมจริงๆเขาจะมีตำแหน่งระบุด้วยนะว่าเป็นตำแหน่งอะไรอย่างไรอ่ะคนแรกนะคะนายตินพิชิตกุญชรอันนี้เป็นผู้อำนวยการส่วนกลั่นกรองคดีและการข่าวคดีพิเศษภาคกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาค
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการด้านการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
โอ้โหตำแหน่งยาวเฟ้ยเลยนะนี่อืม
อืมส่วนคนที่สองค่ะ นายอนันต์ศรีลาโคตรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคเป็นเจ้าหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการ คนที่สามค่ะ นายอดิศรสนธิวรชัย เจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการกองคดีความมั่นคงเป็นเจ้าหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการ คนที่สี่ค่ะ ก็คือนายอำนาจนะคะคำแสนเดชเป็นเจ้าพนักงานสื่อสารชำนาญงาน ปฏิบัติหน้าที่กองบัญชากองปฏิบัติการคดีพิเศษภาค แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการ คนที่ห้าคนสุดท้ายค่ะ นายสุภชัยลิ้มพิพัฒน์ โสพลเป็นนักจัด เขาเรียกว่าเป็นนักจัดการงานทั่วไปกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาค แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการ อันนี้คือทั้งห้ารายชื่อพร้อมกับตำแหน่ง
ทีนี้ ส่วนของหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเก้าตำรวจนะ
ค่ะ
ที่โดนข้อหาเดียวกันแหละครับข้อหาเนี่ยแหละที่ไปรีดทรัพย์นั่นแหละ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเก้าตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะ คนแรกก็คือเนี่ยร้อยตำรวจเอกณรงค์เดชนะพิทักษ์ประชาชน ไม่เข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นระดับสารวัตรแล้วล่ะถึงหรือเปล่าร้อยตำรวจเอกนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าในการขอไปเนี่ยนะมีขอไปจาก DSI อยู่นะ
อืม
ระบุชื่อขอคนนี้เลยนะท่านผู้ชม นอกนั้นก็ทีมงานก็ดูรายชื่อเอาไม่ต้องอ่านก็ได้นะฮะ แล้วก็อีก ส่วนของสรพก็คือนี่แหละครับสิบเอกมนตรี นะสรพศูนย์รักษาความปลอดภัย ที่ถูกต้องจะไม่มีคำว่าแห่งชาตินะครับ ศูนย์รักษาความปลอดภัยคือสรพ แล้วก็ล่ามแปลภาษาจีนก็อย่างที่เห็นอยู่บนจอนี่แหละครับนายอู่จินหลง ทีนี้ประเด็นสำคัญนะครับ หลายสำนักข่าวรวมทั้งสำนักข่าวอิสรานะครับ
อืม
เขาก็ไปขุดคุยแฉปมใช่ไหมคุณปูนาว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเนี่ย ในชื่อสี่ห้าคนนี้นะ
ค่ะ
มันจะไปที่ตำแหน่งยาวๆที่คุณปูนาว่ามาเมื่อสักครู่นะ
อืม
พอไปสืบสาวเราเรื่องย้อนหลังแล้วเนี่ย ปรากฏว่าอธิบดีที่โดนย้ายไปเปลี่ยนหน้าที่เนี่ยนะคุณหมอไตรยฤทธิ์นะนะ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนไหนคุณปูนาได้ตั้ง คณะ ชุดทำงานที่เรียกว่าชปขใช่ไหม
ใช่ เมื่อวันที่ยี่สิบแปด
อ่าคุณปูนาลองเล่าตรงนี้หน่อยเออ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ทางด้านของคุณไตรฤทธิ์นะคะ เตมหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในขณะนั้นเนี่ย ก็ได้มีการลงนามในคำสั่งค่ะ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ระบุหมายเลขด้วยนะคะ ที่ หนึ่งห้าศูนย์เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ในเรื่องของการแต่งตั้งชุดปฏิบัติการ ด้านการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือชื่อย่อว่าสปข.อย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าการจัดตั้งชุดนี้ค่ะคุณผู้ชมจากรายละเอียดข้อมูลที่สำนักข่าวอิสราได้มีการระบุเอาไว้ มันเป็นจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือ
อืม
การให้อำนาจหน้าที่กับชุดกลุ่มนี้แหละที่ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าให้อำนาจมากซะเหลือเกิน
อ่า
นะคะจนถึงขั้นหลายคนมองว่ามากจนขนาดเนี่ยแหละเพราะการที่ให้อำนาจมากขนาดนี้เขาเลยมีอำนาจในการที่ไปประพฤติในทางที่ไม่ถูกไม่ควรหรือว่าปฏิบัติในลักษณะที่ไม่เหมาะสมนะคะ
ครับ
สำหรับ การที่มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการด้านการข่าวของกรมสอบสวนคดีพิเศษขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ย
ชปขอืม
ค่ะชอช้างปอปาและขอไข่เนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นหน่วยงานค่ะที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายตินพิชิตกุลชรอันนี้ก็คือ
ชื่อแรกเมื่อกี้อืม
ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนการกรองคดีและก็การข่าวคดีพิเศษภาคกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการด้านการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษตามตำแหน่งที่ระบุไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าในอีกด้านหนึ่งการใช้คำว่าหัวหน้าชปขกสพ โดยให้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย คุณผู้ชมขึ้นตรงเลยนะคะต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ต้องผ่านใครอ่ะไม่ต้องไปผ่านระดับที่รองอธิบดีลงมาคือตรงเลยทีเดียวนะคะกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็คือทางด้านของคุณไตรยิตไตรยไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะในชุดปฏิบัติการเนี่ยที่ถูกตั้งขึ้นมาคุณผู้ชมรู้ไหมว่าโอ้อำนาจต่างๆเนี่ยเขาได้เยอะมากซึ่งรายละเอียดมันเยอะขออนุญาตยกเอาเฉพาะบางกรณีอย่างกรณีหนึ่งที่มีการระบุเอาไว้ในหนังสือในข้อ สองจุดหก คุณผู้ชม เขาบอกว่าในเรื่องของการดำเนินการสอบสวนและก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีต่างๆนะคะเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมอบหมายตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและที่แก้ไขเพิ่มเติมและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริงและให้ข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาพัฒนาเป็นคดีพิเศษต่อไปได้ก็คือนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาได้เลยนะคะจะสอบปากคำอะไรต่างๆแล้วก็รวบรวมขึ้นมาเพื่อจะมาประกอบข้อมูลแล้วก็ทำเป็นคดีขึ้นมาได้เลยส่วนข้อที่
อืม
สองจุดเจ็ด ค่ะอันนี้เขาบอกว่าในกรณี ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนชุดปฏิบัติการเนี่ยที่ถูกตั้งขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมโดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจะมีอำนาจนะคะในการสั่งการด้วยวาจาหรือเป็นลายลักษณ์อักษรให้ถือว่าเป็นการอนุมัติเดินทางไปปฏิบัติราชการนอกสถานที่ได้ทั่วราชอาณาจักรและอนุมัติให้เบิกจ่ายได้ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายในการเดินทางไปราชการ และเมื่อได้ปฏิบัติราชการตามคำสั่งแล้วเสร็จให้ผู้รับคำสั่งทำการจดบันทึกรายงานให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษทราบผลและก็ปฏิบัติการราชการโดยด่วนซึ่งอ้างอิงการสั่งด้วยวาจาแจ้งไว้ในบันทึกแล้วก็ข้อ สองจุดแปด อันนี้กรณีเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการมอบอำนาจให้กับหัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยที่ถูกตั้งขึ้นมานะคะสามารถลงนามในหนังสือถึงหน่วยงานของรัฐ หรือบุคคลส่งข้อมูลหรือกระทำการใดเพื่อประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้เมื่อดำเนินการแล้วต้องรายงานต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยด่วนอะอะไรเงี้ยแบบเนี้ยเป็นต้นแล้วก็รวมถึง
ครับ โอเคมีหลายข้ออืม
การเบิกจ่ายการพกอาวุธอะไรเงี้ยก็ให้อำนาจเต็มที่
ทีนี้เราดูนะโอเคอำนาจ เยอะมากนะคือตั้งไว้นี่คือคล้ายว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นแหมถ้ามองในแง่ไม่ดีนะโอ้โหชุดนี้
อืม
เป็นชุดทำงาน โอเคเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อแผ่นดิน หรือจะเพื่ออะไรก็แล้วแต่ นะถ้าคิดไม่ดี อาจจะตั้งไว้เพื่อ ปฏิบัติการทำในสิ่ง ที่แสวงหาผลประโยชน์ด้วยหรือเปล่า
อืมคือเอาเป็นว่า
อะไรประมาณนี้คนก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัย
เหมือนแบบอำนาจถ้าอยู่ในมือคนดีก็ดีก็คืออาจการทำงานต่างๆก็จะรวดเร็วไงคะถ้ามองในมุมที่ให้อำนาจ
อ่า แต่นี้คือจริงๆอำนาจ DSI ไม่ต้องตั้งอะไรก็ล้นฟ้าอยู่แล้วตามมันเป็นมันมีพรบรองรับนะคุณปูนา
อืม ค่ะ
ไปดูพรบมาตรา ยี่สิบสี่ ผมไม่ได้เอามานะไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกให้น้องเขาทำอำนาจล้นฟ้าอำนาจพิเศษของ DSI มันกรมสอบสวนคดีพิเศษมันพิเศษนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ทีนี้ที่คุณปูนาว่ามาอำนาจเยอะมากนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เราให้ดูรายชื่อแล้วนะครับ เราทำเป็นสองจอได้ไหมคุณไทยเอาชื่อกราฟิกเมื่อกี้ ห้ารายชื่อกับ บุคคลที่เมื่อกี้เห็นในบนจอเนี่ยนะ ว่าคณะ ไอ้ชปขของคุณปูนาที่เล่ามาเนี่ยนะ
ค่ะ
มีใครบ้าง
อืม
มีคุณตินคุณนันนันคุณอดิศร ร้อยตำรวจโทหญิงธราธร
อันนี้คือ
คือ คือไม่ทุกคนที่โดนเป็นผู้ต้องหานะครับ
ไม่ทุกคนในหนังสือเนี่ยแต่งตั้งทั้งหมดแปดท่าน
แปดคนแต่ว่าโดนนี่ห้าโดนกี่คนอ่ะ
อืม ห้าท่านค่ะ
อยู่ในชุดนี้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีสามท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีชื่ออยู่ในที่นี้
อ่า คือไม่ได้ไป หรือว่าไปอาจจะโดนกันไว้เป็นพยาน
ค่ะ
เขากันไว้เป็นพยานหนึ่งคนนะ DSI นี่
ค่ะ
นะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
เอาละครับ อ่ะไม่ต้องขึ้นก็ได้ทั้งทีนี้อันนี้แหละครับ มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไอ้ชปขนี่ตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพย ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับมาออกฤทธิ์ออกเดชเลย นะเราจะเห็นว่าหนังสือจากสถานกงสุลของประเทศอะไรนะ
นาอูรู
นาอูรูเนี่ยนะ ลงวันที่เดือนธันวาคมใช่ไหม
ใช่ค่ะวันที่เก้าธันวาคม
คือหลายสิ่งหลายอย่างในบ้านนี้เมืองนี้ท่านผู้ชมในหน่วยงาน ของรัฐหรือ องค์การมหาชนอะไรก็แล้วแต่ในบางแห่งนะคือเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันถูกเซตขึ้นมาเซตหมายก็มีการ ดำเนินแนว นะจัดการขึ้นกันขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อตัวเองจะได้ทำงาน เพื่อตัวเองจะได้รับมุกรับลูกอะไรก็แล้วแต่ เอาเถอะครับนี่ก็คือเป็นปมหนึ่งนะครับจริงๆมันยังมีปมเงื่อนอีกมากมายหลายเรื่องนะครับวันนี้ขออนุญาตเวลาไม่พอนะ ทั้ง บี บี ซี ใครต่อใครก็ไป
โอ้แชร์เรื่อง
เขาบอกว่าไอ้เรื่องรีดเงินเนี่ยเป็นเรื่องขี้หมา ปะติ๋วเท่านั้นแหละคุณปูนา
ค่ะ
เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเล็กๆเท่านั้นเอง
อืม
จริงๆเรื่องผลประโยชน์มหึมา มหาศาลใน DSI นะที่ถูกกล่าวหานะครับ
ค่ะ
นี่ผมต้องพูดระมัดระวังนิดหนึ่งที่ถูกกล่าวหาเนี่ย นะฮะ
อืม
มีอีกมากมายมหาศาล
อย่างอย่างปมอีกปมหนึ่งที่ บี บี ซี เขานำเสนอก็คือเอาโจรเข้าประเทศอะไรแบบเนี้ยนะคะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีส่วนเข้าไปพัวพันเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยแหละมีอีกหลายเรื่อง
เรื่องอะไร คือตอนนี้เนี่ยยิ่งกว่านั้น ถูกอันนี้พ่อก็ไปกล่าวหา DSI อาจจะไม่แฟร์กับ DSI ก็ได้
ค่ะ
แต่ถูกครหานะครับ
อืม
แต่ว่าแต่ฝ่ายประจำเลย ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มบางคนก็มาแทรกแซง กระบวนการยุติธรรม ที่ DSI ใช้อำนาจอยู่นะฮะ
ค่ะ
มีการเรียกรับผลประโยชน์ เรื่องการอายัดทรัพย์การยึดทรัพย์เนี่ยคุณปูนา นะเหล่านี้มันมีผลประโยชน์หมด ถ้าเล่นไม่ซื่อนะ ถ้าซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาก็ดี ตอนนี้มีการร้องเรียนกันหลายเรื่องนะครับคดีฟอกเงิน ในสโมสรฟุตบอลที่ภาคเหนือแห่งหนึ่งนะ คดีรถหรูคดีอะไรต่างๆมากมายมหาศาล
อืม
ตอนนี้ข้าราชการใน DSI นะครับทั้งลูกจ้างพนักงานข้าราชการเนี่ยนะ ก็ไม่เป็นเอกภาพต้องผมมีเพื่อน อยู่ระดับกลางๆใน DSI นะรุ่นน้องๆนะ ผมพูดคุยไปอยู่ประจำสองสามคนนะนะแต่เป็นระดับกลางๆแต่เขารู้ ว่าอะไรเป็นอะไร ตอนนี้มี ลายกลุ่มเป็นยังไง ลายกลุ่มที่ ชำแหละผู้บริหารอยู่มันก็มีนะคุณปูนา
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้แหละครับ มีอยู่กี่กลุ่มของข้าราชการพนักงานลูกจ้าง DSI นะฮะ เขาก็แฉกันไปแฉกันมาคือหลายข้าราชการหลายคนเนี่ยเขาก็เบื่อกับความเป็นอยู่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มีลายกลุ่มกลุ่มรัก DSI ก็มีอะไรประมาณนี้ ไอ้ข้อมูลเหล่านี้ที่นักข่าวได้มานะครับ ก็คือมาจากข้าราชการพนักงานที่เขารักความเป็นธรรม
อืม
ทีนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยเวลาอันจำกัด
อ่ะมาดูสักนิดนึงไหมคะอ่า
ก็คือนี่แหละครับคนที่เขา ทนไม่ไหว
ค่ะ
คนที่เขาอยากจะมีสิทธิ์มีเสียง ท่านเคยรับราชการในกระทรวงยุติธรรม
อืม
เคยเป็นผู้อำนวยการสำนักนิติวิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับ
ค่ะ
คือคุณหญิงหมอพรทิพย์ หรือคุณมีประเด็นอะไรก่อนไหมก่อนถึง
อืม มีค่ะเอ่อเนี่ยขอแจ้งเป็นข้อหาแล้วกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่
เออ
DSI เนี่ยโดนข้อหาอะไร เพราะว่าในเดี๋ยวขออนุญาตนำภาพของสำนักข่าวอิสราขึ้นมาสักนิดนึงที่เขาทำเป็นตัวผังเอาไว้นะคะ เขาจะชี้ไปเลยว่า กลุ่มผู้ที่ร่วมในครั้งนี้เนี่ยในการตบทรัพย์แก๊งปลอมพาสปอร์ตนะคะ มีกี่กลุ่ม ซึ่งหลักๆเนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม ก็คือจะมีกลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่ DSI กลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่จากสรพ แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นล่ามของ DSI นะคะ
ก็ สิบสี่คนเมื่อกี้ที่เราให้ดูชื่อสิบหกคนนะนะ
อ่า สิบหกคนนะคะซึ่ง ซึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ DSI นะคะ กับทางด้านของกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ เก้า นายเนี่ยนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยถูกตั้งข้อหาค่ะว่าเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกทรัพย์ หรือว่ายอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษ หรือให้รับโทษน้อยลง ทำให้เสียหายต่อทำให้เสียหายนะคะ ทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดอันนี้นะคะเซตนี้โดนข้อหานี้ ส่วนของเจ้าหน้าที่สรพนะคะ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ก็คือทางด้านของสิบเอกมนตรีหัวเจริญนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือนายอู่จินหลงสัญชาติจีนที่เป็นล่ามแปลภาษาจีนของ
ครับ
DSI อันนี้โดนข้อหาค่ะสนับสนุนให้เจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ สนับสนุนเจ้าพนักงานร่วมการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง ทำให้เสียหาย ทำลายซ่อนเร้น เอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการในการกระทำความผิด ก็คือจะต่างกันตรงที่ว่า เหมือนเป็นอันนี้สองสองท่านด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนผู้สนับสนุนนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะโดนแบบลักษณะคือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตรงๆเลยนะคะ
ก็จำง่ายๆเลยท่านผู้ชมนะอาญาสองมาตราที่จะ หนาวกันเป็นแถวก็คือหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ละเลยแล้วก็ประพฤติมิชอบ นะกับอีกอันหนึ่งก็คือ รีดทรัพย์หนึ่งสี่เก้า
ค่ะ
ทีนี้มาดูของคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับตอนนี้ท่านเป็นสว เคยเป็น ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะวันนี้ได้เขียนเผยแพร่ข้อเขียนผ่าน อินสตาแกรม คุณหมอพรทิพย์ว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมนะต้องกลับมาเขียนเรื่องนี้อีกครั้งเพราะความนิ่งเฉยของนายกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายหน่วยงาน นี่คุณหมอพรทิพย์ไม่อ้อมเลยนะเที่ยวนี้
อืม
กรณีตู้ห่าวที่พลิกให้เห็นขยะใต้พรมตั้งแต่การแทรกซึมยึดแผ่นดินของคนต่างด้าวด้วยการทุจริตและด้วยความอ่อนแอของคนไทยทุกภาคส่วน เดิมทีคนพม่ายึดธุรกิจแผงลอยในตลาดและกิจการหลายอย่าง เราคุมการเคลื่อนย้ายแรงงานที่ทะลักเข้ามาไม่ได้ตามมาด้วยเรื่องคนจีนที่ก็ทะลักเข้ามาพร้อมกับการแทรกที่จุดโหว่ของระบบราชการไทยและคนไทย กรณีการจ่ายส่วยในการเลื่อนตำแหน่งที่รู้กันว่ามีหลายหน่วยงานขนาดจับเงินสดได้จำนวนมหาศาลยังทำอะไรกันไม่ได้ กรณีการใช้อำนาจเข้าตรวจค้นแล้วยักยอกเงินของกลางซึ่งมีมานาน หัวหน้าล้วนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรือร่วมกินด้วยเลย เนี่ยกรณีแบบนี้หรือเปล่า
อืม
กรณีการแก้ไขปัญหาระบบราชการด้วยการย้ายไปแขวนย้ายสลับที่ไม่เคยมีระบบให้สังคมได้ติดตามมีส่วนร่วม เมื่อมีข่าวอื่นแทรกผู้คนเริ่มลืมคนเหล่านี้ก็กลับเข้าสู่ตำแหน่งแต่อะไรก็ไม่เท่ากับย้ายคนสีเทา ไปไว้ในหน่วยงานอื่นเพื่อ อาโทษแต่อะไรก็ไม่เท่ากับย้ายสีคนสีเทาไปไว้ในหน่วยงานอื่น ทำให้บุคลากรดีๆต้องเสียขวัญเสียกำลังใจเพราะ เป็นที่พักรอเวลา ผู้คนในปัจจุบันไม่รักษาและไม่ศรัทธาธรรมถูกพลังความชั่วฉุดให้ทำชั่วได้ง่าย รวมทั้งคนที่ไม่ได้ร่วมทำชั่วต่างเกรงและกลัวที่ ออกมาจากการหรือต่อสู้กลายเป็นฝ่ายหลบลี้หนีภัย ล้วนทำให้มีการแผ่อำนาจความชั่วร้ายเต็มไปหมด
อืมนะคะ
นี่นะ
แล้วก็บอกว่าเสียดายที่ผู้นำนะคะตั้งใจเดินต่อในสายการเมืองจึงเงียบต่อสิ่งเลวร้ายเหล่านี้หมอยังคงรักษาความศรัทธาไว้อยู่เพียงแต่มองหาแนวร่วมมองหาทางออกไม่เจอไม่หมดใจไม่ถอดใจแน่นอนยามนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้ปลุกปั้นตามที่รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดกำลังเริ่มหันหัวเรือเดินหน้าได้ใหม่หลังจากที่มีหลังจากที่การเมืองต้องการยุบแต่ก็ยุบไม่สำเร็จก็ใช้เป็นที่นะคะเอาคนมารอขึ้นหน่วยงานอื่นแต่ไม่เหมือนคราวนี้ที่ย้ายคนมีปัญหาจากหน่วยอื่นมาพักไว้นอกจากจะไม่แก้ไขปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแล้วยังเป็นการทำลายกำลังใจคนดีๆคำแนะนำของหมอคือถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้เองรอดูคนอื่นก็จงอย่าหวังว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหมอใช้แนวทางเก็บเศษแก้วแตกตลอดชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นคือเศษแก้วที่ทุกคนต้องช่วยกันเก็บออกและจัดการคนที่โยนแก้วทิ้งเรี่ยราดที่ผ่านมาคนตัวเล็กก็เปลี่ยนโลกได้ต่อเอ่อต้องสู้แล้วก็ต้องกล้าค่ะ
ก็แล้วครับนี่ก็คือของคุณหมอพรทิพย์นี่ถ้าได้อ่านนะครับแล้วก็เพ่งตัวอักษรไปด้วยเนี่ยพิจตัวอักษรไปด้วยนี่ก็คือแทบจะไม่ต้องแปลอะไรกันเลยนะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าจะได้กระตุ้นกระตุก
อืมแล้วก็ใช้คำนี้ด้วยนะไอ้ใช้
ต่อมสำนึกของแต่ละคนแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ด้วยนะครับ
นะแล้วก็มีภาพนะคะประกอบโพสต์ด้วย
อ๋อนี่นะฮะ คอร์รัปชันนะครับไม่เอา